สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ยังลุ้นเชียร์ในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเหมือนเดิม โปรแกรมในรอบ 16 ทีมสุดท้าย วันนี้เป็น 2 คู่สุดท้ายละก็จะมีทางด้านเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านยูเวนตุสแล้วก็ดอร์ทมุนด์เจอกับมอนเทเร่ผมเลือกเกมมาดริดกับยูเวนตุสมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ คู่นี้จะคิกออฟกันในช่วงเวลาตี 2ตรงนะครับ เหมือนเดิม @eak99 เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ ใครอยากสอบถามทัศนะเพิ่มเติม ใครอยากพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลก็สามารถทักทายได้ตามหน้าจอเลย @eak99 นะครับ มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ มาดริดกับยูเว่ก็ถือว่าเป็นคู่เอกในรอบนี้เลยนะครับแล้วมาดริดเองก็รอเช็คอาการของเอ็มบัปเป้ที่มีปัญหาการป่วย นอกนั้นถ้าเป็นตัวหลักก็น่าจะอยู่ครบนะครับ เกมรุกก็จะมีทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์อาดากูแล ถ้าเอ็มบัปเป้เช็คฟิตไม่ผ่านก็จะเป็นเจ้าหนูกอนซาโลกาเซียได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วรายการนี้ก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับทีมเยอะ ตรงกลางจูดเบลลิงแฮมชัวเมนี่บาเบเดนะรับลูดิเกอร์ มีดีนเฮาเซนแล้วก็รวมไปถึงเทรนต์อเล็กซ์เตอร์อาร์โนเป็นตัวหลักประตูเป็นทูโบคุกตัว ส่วนยูเวนตุสรายการนี้เกมรุกดุดันมากครับ คอนไซซาวมูอานี่ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านยูดิส ตรงกลางมีเคฟเฟนตูลามแมคเคนนี่แนวรับมีกัตติ มีทางด้านลอยเคลลี่ แล้วก็คารูลู ก็เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกนะครับมาดริดถ้าไม่มีเอ็มบัปเป้นะถ้าเช็คฟิตไม่ผ่านยังไม่หายป่วย เกมรุกก็จะขาดความดุดันไปเยอะ ส่วนยูเวนตุสในรายการนี้เห็นคอนเซเซาเห็นยูดิสลงเล่นก็ถือว่าเป็นตัวจี๊ดจ๊าดเลย น่าจะเป็นฟุตบอลที่เปิดหน้าแรกสนุกนะครับ เพราะว่าเกมรุกดีด้วยกันทั้ง 2 ทีม แต่ผมยังชอบความเก๋าของเรอัลมาดริดอยู่ แล้วก็เรื่องความสามารถเฉพาะตัวโดยรวมแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่ามาดริดก็เหนือกว่ายูเวนตุสเจอกันช่วงหลังๆ ทุกถ้วยทุกรายการ 5 เกมหลังสุดสถิติของมาดริดค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับค่อนข้างจะดูดีกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดน่าจะชนะทางด้านยูเวนตุสไปได้นะครับซื้อใจเกมรุกแล้วก็ระบบทีมเวิร์กแล้วก็โค้ชใหม่อย่างอลองโซก็คงจะเน้นเพราะว่าน่าจะเขาเรียกว่าเน้นกับรายการนี้ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของชาบี้อลองโซด้วย ส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่เกมดอร์ทมุนด์กับมอนเทเร่คู่นี้ชอบทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับชื่อชั้นบอลยุโรปก็น่าจะดูดีกว่าเกมรุกมีทางด้านกีราซี่ มียูเรนบันน่าจะเล่นงานแนวรับของมอนเทเร่ได้ คู่นี้ชอบเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสองคู่นะครับค่ำคืนวันอังคารที่ 1 กรกฎาคมในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงชอบไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแล้วก็เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับแอดไลน์มาที่ @eak99 เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกัน วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ